สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โหดค่ะ วันนี้ก็พามาดูปั๊มอนนาคอนด้านะคะ แต่มันเป็นเพลาข้อแข็งนะคะ ท่อนละ สอง เมตร ต่อกัน สาม ท่อนก็จะได้ หก เมตรนะคะ นี่ตัวอย่างลูกค้านะคะ ความเร็วความแรงเหมือนเดิมค่ะ ใช้กับเครื่องคูโบต้าพ่วงสายพานนะคะ เขามีครบชุดมาให้แล้ว หัวปั๊มดูด แปด นิ้ว แท่นตั้งชุดนี้ แล้วก็มีไอ้ตัวมูเล่ให้ สอง ตัวเหมือนเดิมค่ะ ประกอบครบชุด พร้อมส่งชุดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อ่า ขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะคะ เพราะว่าเขารับยาวถึง สอง เมตรนะคะ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าส่งน้ำ อ่า สายส่งน้ำหน้าแปดนะคะ ส่งไกลประมาณระยะ
ส่งกันยาวๆ
สองร้อย เมตรนะคะ เนี่ย มาดูกันว่า เดี๋ยวเราพาไปดูที่ปลายสายนะคะ ว่าน้ำจะแรงขนาดไหน นาทีที่เร่งรีบ นาทีที่เร่งรีบนะคะ นาเราด้วย นาทีที่เร่งรีบต้องใช้ปั๊มที่มีขนาดใหญ่ สูบน้ำได้เร็วแรงทะลุนารกๆก็สูบได้นะคะ จุ่มมันลงไปเลยถึง อ่า น้ำสูบขึ้นมาได้ดั่งใจค่ะ ใครจะแย่งน้ำเราหมดสิทธิ์ค่ะ ถ้าเจอปั๊มอนาคอนด้า หน้าแปดตัวใหญ่ ซื้อทั้งทีซื้อของดีนะคะ ซื้อทั้งทีซื้อให้มันจบ ซื้อให้มันคุ้ม เคยมีลูกค้าโทรมาบ่นหลายคนนะคะ ว่าซื้อปั๊มตัวนั้นไม่ได้ ซื้อปั๊มตัวนี้จะเปลี่ยนสเปคนั้นสเปคนี้ เจ๊ไม่อยากจะรับฟังนะคะ เป็นคนพูดตรงๆ ซื้อที่อื่นอย่ามาถามร้านเจ๊ เจ๊โหดไม่สามารถตอบแทนร้านอื่นได้นะคะ
นู่นเลยครับ
ปั๊มของใครของมัน เรามีข้อมูลของร้านเรานะคะ เขาก็ข้อมูลของร้านอื่นเจ๊ไม่มีนะคะ เจ๊ก็ไม่อยากจะเอามา มา มาใส่สมองรก ก็คือแค่ของเราเราก็จำ จะไม่หมดอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ปลายสายอยู่ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าสูบออกนะคะ สูบทิ้งลงห้วย อ่า คลองกลางป่าเขานะคะ สุดยอดค่ะตัวนี้ ปั๊มอนาคอนด้า หน้าแปด เพลาข้อแข็ง เนี่ยค่ะ เพลาเขาท่อนละสองเมตรนะคะ ต่อกันสามท่อนจะได้หกเมตร ลิมิตแค่หกเมตรนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเพลาต่อ เนี่ยค่ะ อ่า ยอยต่อของเขาก็แข็งแรงนะคะ ค่อนข้างจะแข็งแรงทนทาน ดีกว่าปั๊มหางทั่วไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้เหอะ ขอบอก วางแผนตั้งงบขอ อ่า อนุมัติเมียให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะซื้อไม่ใช่ว่า อ่า ขออนุญาตซื้อแล้วเมียไม่อนุญาตอย่างนี้ก็ไม่ต้องโทรมานะคะ เอาที่เบ็ดเสร็จเลย ถ้าคุณพร้อมแล้วโทรมาสั่งสินค้ามีพร้อมส่งค่ะ ร้านเจ๊โหดบุญสุขเกษตรเพชรบูรณ์นะคะ บุญสุขเกษตรเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ สั่งส่งให้ด่วนภายใน สามถึงห้า วันแล้วแต่จังหวัดนะคะ ถ้าภาคใต้ก็ประมาณ สามถึงสี่ห้า วันประมาณนี้นะคะ อาจจะช้าที่ขนส่ง แต่เจ๊สั่งปุ๊บส่งปั๊บ รอบส่งของเจ๊ ทุกวันทำงาน อ่ะ ส่งของบ่ายสามถึงช่วงบ่ายสามถึงสี่โมงเนี่ยออกไปส่งของทุกวันนะคะ มีเหตุฉุกเฉินหรืออยากสอบถาม ประกอบไม่ได้ก็ add ไลน์เข้ามาถามโทรเข้ามาถามได้นะคะ อ่าวิธีการใช้งานยังไงใช้ประกอบแล้วมันไม่ได้ติดขัดอะไร แต่ถ้าจะดัดแปลงนอกเหนือจากนี้ก็อย่าถามเจ๊เยอะ เราก็ซื้อมาขายไปนะคะ ประกอบกับเครื่องยนต์เบนซิน เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าแค่นั้นจบ ถ้าจะประกอบนอกเหนือจากนี้หรือดัดแปลงนอกเหนือจากนี้ก็คิดเองก็ประกอบเองนะคะ เพราะว่าเจ๊ก็ไม่เคยดัดแปลงหรือประกอบนอกเหนือจากนี้ เพราะว่าการดัดแปลงนอกเหนือจากบริษัทที่เขาแนะนำการใช้กับเบนซินคูโบต้าแค่นั้น ถ้านอกเหนือจากนี้เขาก็ไม่อยากจะรับประกันสินค้าเขานะคะ เพราะว่าทำเกินกำลังเครื่องนะคะ โอเค ถ้าสงสัยหรือต้องการสั่งซื้อก็ add ไลน์โทรมาสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ